กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภูมิใจเสนอ
ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในวิทยาการคำนวณบายครูมั่มนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์แห่งการทบทวนนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับไม่มีการบ้านนะครับแต่ขอให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามทั้ง 9 ข้อนะครับในวิดีโอถัดไปที่คุณครูจะให้นักเรียนได้รับชมนี้นะครับเป็นเรื่องของความท้าทายความรู้ทางวิทยาการคำนวณนะครับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับฉะนั้นนักเรียนเคยผ่านการเรียนรู้เรื่องของการเขียนโปรแกรมมาหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับก็เป็นในเรื่องของการทบทวนนะครับให้นักเรียนร่วมตอบคำถามนะครับคำถามแต่ละข้อก็จะมีเวลานะครับหลังจากนั้นก็จะเฉลยไปทีละข้อนะครับ จบ 9 ข้อแล้วก็จะมีสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนรับฟังนะครับ อีกแค่ไม่ถึง 5 นาทีสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมริปดาและโพล่าในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเลยครับ
ตอนการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อเราไปดูคำถามกันเลยค่ะข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงความหมายของการเขียนโปรแกรมได้ถูกต้องก.การเขียนโปรแกรมสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานข.การออกแบบคำสั่งความคิดของคอมพิวเตอร์เดี๋ยวจะมีการจับเวลานะคะเริ่ม หมดเวลาละค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือการเขียนโปรแกรมสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานข้อ 2 ข้อใดคือการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อบัตรคำก.ชูบัตรคำสั่งให้เพื่อนทำงานข.โปรแกรม Scratch จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือชูบัตรคำสั่งให้เพื่อนทำงานค่ะข้อ 3 ข้อใดคือโปรแกรมที่ใช้ในการฝึกเขียนโปรแกรมแบบ unplug ก.โปรแกรม code.org ข.โปรแกรม Scratch จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือโปรแกรม code.org ข้อ 4 ถ้านักเรียนจะเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อบัตรคำเพื่อให้เพื่อนย้ายตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งข้อใดถูกต้องเด็กๆสังเกตจากรูปภาพนะคะกไก่ ขอไข่ จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ข้อ 5 ถ้านักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Scratch ให้ตัวละครย้ายตำแหน่งต้องใช้คำสั่งใดก Move 10 step ขอ When click จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ move 10 step ค่ะ ข้อ 6 ถ้านักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Scratch ย่อขยายขนาดต้องใช้คำสั่งใดก When click ขอ Change size by 10 จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ Change size by 10 ข้อ 7 ถ้านักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Scratch ให้ตัวละครเปลี่ยนรูปร่างต้องใช้คำสั่งใดก Switch Custom to Custom 1 ขอ When click จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ Switch Custom to Custom 1 ข้อ 8 จากภาพด้านล่างในโปรแกรม code.org ถ้าต้องการให้ Angry Bird เดินไปหาหมู ต้องใช้คำสั่งใดกไก่เดินหน้า ขอไข่เลี้ยวซ้าย จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ เดินหน้าค่ะ ข้อ 9 ข้อใดกล่าวได้เหมาะสมที่สุดเกี่ยวกับประโยชน์ของการฝึกเขียนโปรแกรม ก็ได้คะแนนดีขึ้น ขอฝึกการสร้างลำดับคำสั่งและการคิดอย่างเป็นระบบ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ฝึกการสร้างลำดับคำสั่งและการคิดอย่างเป็นระบบ สรุปกิจกรรมนะคะ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน บูรณาการกับชีวิตอื่นกัน เอาใหม่ สรุปกิจกรรมค่ะ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน บูรณาการกับวิชาอื่น การเขียนโปรแกรม การคาดการณ์ผลลัพธ์ การตรวจหาข้อผิดพลาด การพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือพัฒนาโครงงานอย่างสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความท้าทายความรู้ทางด้านวิทยาการคำนวณเรื่องของการเขียนโปรแกรม ทั้ง 9 ข้อนะครับจากลิปดาและโพล่าที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนสามารถชมคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนดูแล้วก็ทบทวน คิดทบทวนไปทีละข้อนะครับ นักเรียนอาจจะได้คำตอบที่ดีสำหรับเรานะครับ นักเรียนครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัทลิปดาและโพล่านะครับ ที่นำเสนอคลิปวิดีโอความรู้ดีๆ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมมาให้กับพวกเรานะครับ นักเรียนสามารถดูช่องลิปดาและโพล่าได้นะครับ ในช่องลิปดาและโพล่ามีสาระดีๆ เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณมาเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอการสอนนะครับ นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากช่องนะครับลิปดาและโพล่านะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ รักกันชอบกันอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปการสอนครั้งต่อไป ส่วนในครั้งต่อไปจะสอนอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย